สวัสดีครับ ผมวสุ ห้าวหาญนะครับ เป็นหนึ่งในทีมศิษย์สองจารย์พเนจรนะครับ ซึ่งก็มีน้องตั๊กแตนชลดา มีผมวสุ ห้าวหาญ มีไอยินสุรแรงอัศรีนะครับ ซึ่งจะออกทริปท่องเที่ยว การเดินทางไปนำกันนะครับ ซึ่งตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการเตรียมอุปกรณ์ เตรียมงาน เตรียมการ เตรียมเวลาต่างๆนะครับ ก่อนเราจะออกเดินทางสัญจรนำกันนะครับ อาทิตย์ที่ผ่านมาก็เพิ่งเฮ็ดเพลงจิงเกิลประกอบรายการไปนะครับ เป็นเพลงที่ผมแต่งนะครับชื่อเพลงว่าพเนใจไปด้วยกันนะครับ มีไอยีนเป็นคนเรียบเรียงดนตรี แล้วก็เฮาสามคนทั้งแตนทั้งผมและกับพี่ยีนกันร้องเพลงนำกันในเพลงนี้นะครับเนาะ เป็นเพลงออกสไตล์คันทรีอ่าโมเดิร์นคันทรีจักหน่อยม่วนๆนะครับเนาะเอาสนุกสนานเขาว่านะครับอ่าซึ่งเวลาที่ผมเฮาออกทริปสัญจรก็คงสิมีเพลงนี้ประกอบไปนำคลิปวิดีโอต่างๆที่เฮาจะลงกันในช่องนะครับ ซึ่งช่องของเฮามีอยู่สามช่องนะครับ มีช่องอ่าตั๊กตอนสัญแจนตั๊กแตนสัญจรของน้องตั๊กแตนมีช่องพเนใจไปด้วยกันของผมนะครับ แล้วก็มีช่องหกสายสบายเป้ของพี่ยีนนะครับเนาะนะครับก็กดเบิงกดติดตามเบิงทั้งสามช่องเด้อครับฝากแน่นะครับ จะได้เห็นการท่องเที่ยวของเฮาในเร็วๆนี้ครับว่าเฮาไปไสแน่ไปกินไปนอนอยู่จังใดไปเฮ็ดกิจกรรมสนุกสนานเฮฮาจังใดไปเฮ็ดกิจกรรมเพื่อสังคมส่วนรวมจังใดไปเฮ็ดบุญเฮ็ดทานกันจังใดนะครับ ไปเยี่ยมบ้านเกิดเมืองนอนของแต่ละคนจังใดนะครับ เดี๋ยวได้เห็นกันนะครับอ่าปกติแล้วการที่จะเฮ็ดเพจหยังขึ้นมาหรือการเฮ็ดกิจกรรมหยังขึ้นมาที่เป็นโปรเจกต์หยังต่างๆต่างๆเนี่ยคนเขามักสิไลฟ์สดเนาะมักสิไลฟ์สดทาง Facebook ทางแฟนเพจต่างๆนะครับ แต่ผมนี่บ่บ่ค่อยได้ไลฟ์สดนะครับ มีไลฟ์สดอยู่เทื่อเดียวก็คือมื้อนั้นเฮ็ดเพลงพเนใจไปด้วยกันอยู่ห้องอัดอาจารย์ยีนเซลแรงนะครับเนาะมื้อนั้นก็ไลฟ์สดอยู่ประมาณชั่วโมงกว่า แล้วซึ่งพวกเฮาทั้งสามคนทั้งทั้งน้องตั๊กแตนทั้งตัวผมเองวสุ ห้าวหาญผู้นี้แล้วก็ยินก็ต่างคนก็ต่างมีกล่องไลฟ์สดของไผของมันนะครับนั่นแหละคือไลฟ์สดของผมครั้งแรกนะครับมื้อนี้ก็เลยว่าเอ๊ะเห็นน้องตั๊กแตนก็ขยันไลฟ์สดทั้งไลฟ์สดขายสินค้าต่างๆบองแตนกาแฟโซยูนะครับขายผลิตภัณฑ์สินค้าต่างๆรวมทั้งไลฟ์สดร้องเพลงสู่แฟนเพลงสู่แฟนสู่แฟนเพลงฟังรวมทั้งไลฟ์สดไลฟ์สดพูดคุยพูดจากับแฟนคลับต่างๆนะครับนักมือไอยินก็เห็นไลฟ์สดการเตรียมรถเตรียมอุปกรณ์ต่างๆในการเอ่อสิเดินทางเราจากบ้านจากห้องอัดเราอยู่ก็เลยว่าเออเฮากับคนจะไลฟ์สดบ้างเนาะนะครับหนึ่งคือคือก็คือเพื่อกระตุ้นเพจของพวกเขาซึ่งเป็นเพจสามเพจรวมกันนี่ครับของทีมศิษย์สองจามในจอดนะครับ ก็เลยว่ามื้อนี้ก็เลยว่าสิไลฟ์สดการ เฮ็ดอย่างหนึ่งที่ผมมัก บ่ต่างจากการแต่งเพลงคือกันก็คือการเฮ็ดกับข้าวนะครับ เมื่อวานนี่ผมออกไปตลาดบ้านบ่อน้ำนะครับ ตรงหน้าบ้านนี่ครับ อันนี้ผมมาที่บ้าน ที่อุดรนะครับเนาะมาที่บ้านที่อุดร เมื่อวานผมออกไปตลาดบ้านบ่อน้ำไปซื้อวัตถุดิบมาแล้วนะครับ เป็นไก่บ้าน โตขนาดกลางนะครับ ตัวหนึ่ง นะครับ ราคาเกือบสองร้อยบาทนะครับ แล้วก็ ซื้อใบมอน หัวสิงไข่ ตะไคร้ หัวสิงไข่ข่า เอ่อหมักพริก นะครับ แล้วก็ใบมะขามอ่อนมาแล้วนะครับมื้อนี้ว่าสิเฮ็ดเมนู นักแต่งเพลง ต้มไก่ใส่แบบขามอ่อนนะครับเนาะต้มไก่บ้านใส่ใบมะขามอ่อนสู่ สู่ พี่น้องมิตรสหายให้ได้เบิ่งกันนะครับ เพราะผมเชื่อว่า หลายๆคนก็คงสิมักเฮ็ดแนวกินคือผมนี่แหละนะครับมักเฮ็ดอาหารคือผมเนี่ยมักปรุงเมนูต่างๆหลายคนก็อาจสิมัก เสาะหาแนวกินแซ่บคือผมคือกัน นะครับก็เลยว่าเออ งั้นก็ปกติเฮาเล่น Facebook ส่วนตัวเฮาก็มีแต่อัดวิดีโอสั้นๆของไอ้คลิปการเฮ็ดอาหารของเฮาลง นะครับหรือถ่ายรูปซึไอ้เป็นภาพนิ่งก็คือมื้อนี้เฮาก็เลยว่าเอ้เฮาน่าสิ ลอง ไลฟ์สดลองเบิ่งการเฮ็ดต้มไก่ของเฮานะครับมาติดตามกันได้นะครับนะ ผมอาจจะไลฟ์อยู่เพจ ศิษย์สองจารย์พเนจรหรืออาจจะไลฟ์อยู่เพจ วัดสงหารแฟนคลับเด้อครับเด้อ ลองกดเบิ่งสองสองเพจนี้เบิ่งนะครับ มื้อนี้นะครับเจอกันนะครับต้มไก่บ้าน ใส่ ใบมอนใส่แบบขามอ่อนนะครับจากผมวสุหารที่บ้านเกิดของผมก็คืออุดรธานีตรงนี้นะครับ ขอบคุณหลายๆครับผมฝากกดติดตามช่องพเนใจไปด้วยกันเป็นช่องของผมในการที่ออกเดินทางท่องเที่ยวกับน้องตั๊กแตนและพี่ยินนะเด้อครับสวัสดีครับ